สวัสดีครับ สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
รับจองลูกค้าจ้า
อ๋อ ครับ อะไรนะครับ อะไรนะครับ
กำลังรับจอง
โอ้โห FC จองแล้วนะครับ
จัดว่าเด็ด
โอ้ย
จองสดๆรอ
เราได้เซลล์มือดีมาช่วยbenzbeyound แล้วนะครับ
ๆพ่อบ้านใจกล้า
พ่อบ้านใจบ้า อันนี้ถ่ายสดๆเลย ลงเพจประมาณนั้นพี่ยาก็คือเซลล์เพิ่งมาอยู่เดือนนี้นะครับ เพิ่งมา เดือนนี้นะครับผมก็มียอดจองของเราด้วยช่วยยอดจองได้เยอะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็จะมาถ่ายลงเพจ anucha ซื้อขายรถหรูเรื่อยๆนะครับ กับที่นี่ครับbenzbeyound เป็น partner ด้วยกันมา แป๊บๆเกือบ10 ปีแล้วนะครับผม นี่นะครับ อยู่แยกสวนสมเด็จนะครับผม ก็ที่นี่เปิดบริการทุกวันนะครับพี่ยาก็จะเป็น เซลล์ประจำอยู่ที่นี่นะครับท่านใดมีลูกค้านะครับ ส่งมาได้เลยนะครับผม ผมจะช่วยดูแลให้ที่นี่ครับ แล้วก็พี่ยาก็จะเป็นคน ดันไฟแนนซ์ให้นะครับผมหรือว่าจะปรึกษาเรื่องเอกสารเรื่องไฟแนนซ์นะครับ คุยได้ตลอดครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวรถ ปรึกษากับผมได้ครับผม แต่ที่นี่benzbeyound ครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับผม ฝากด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ